ยังยังไม่ต้องยังไม่ต้องไปไกลแล้ว ใจเย็นเดินตามเดินมาเลยติ๊กเก็บเบ็ดเลยครับ เดินมาเดินมา เดินมาเก็บแล้วก็เดินเก็บแล้วก็เดิน เดินไปเลยเดินไปเลยเฮ้ยหลุมใครหลุมมันครับติ๊กห้ามตก พี่โกหลุมใครหลุมมันนะห้ามข้ามมานะ ค่อยๆใจเย็นๆเดินมาเดินมาเดินมา ไม่มีคนเดินได้เดินไปเดินไปเรื่อย เดินไม่ก็ฝามันจะตรงอ่ะ
จ่อให้จ่อให้เล่นไปเลย
เอ้ยพ่อปล่อยหวานไปไหมเนี่ย มันหวานไปไหม ทำไมสายมันตีเกลียวอ่ะ
เย็นเลยดีกว่าเนี่ยเดี๋ยวตักให้
มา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  ใจเย็นไม่ต้องรีบ เนี่ยเก็บตกสามร้อย อันนี้นี่นี่เอามาแล้วมาแล้วอันนี้
อันอันนี้ฝ่ายาวหน่อย
เอาได้อันนี้ก็ยาว
ฮะ
อันนี้ก็ยาวปรับได้ ถึงแล้วถึงแล้ว นี่นี่นี่เข้ากล้องหน่อยดิโอ้โหจะได้รู้ว่าโอ้โหทีมเรามา เนี่ยนะที่ก็มานะ เฮฮาวันหยุด อ่าเนี่ยยังไงนะถูกแล้วหมุนหมุนหมุนเก็บแล้วก็ดึง อย่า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 งงั้นอย่างงั้นอย่างงั้นอย่าทำอย่างงั้นนี่ หมุนหมุนหมุนเก็บแล้วก็ดึงขึ้นแล้วก็มา อย่าหมุนไปปันในแม่ปันเราสายเป็นเกลียว อ่าแล้วก็ดึง บอมหยุดปุ๊บเราเก็บ อ่าอย่างเงี้ยถูกแล้ว เก็บสาย เก็บสายงัดเก็บสายงัด ทำจะไปให้มันไป เก็บสายงัด พอพอพออย่าสูงไปอย่าสูงไปคันอย่าสูงมาก อย่าปันเกลียวอย่าปันเกลียว ไม่ไม่ได้มั่นใจว่าเขาตั้งเบรกไว้แบบไหน ใจเย็นกัน
เห็นกับสายมันเล็กก็เลยปัน
เออ
เลยตั้งไม่ไม่เยอะ สายมันเล็กอ่ะ
หมุนแล้วก็เก็บอย่าปันเกลียว ฮึบทีท้ายแล้วอืมฮึบ เฮ้ย นี่นะโชว์ตัวเลยโชว์ตัวเลยโอ้โห ไซส์เบลเลอร์เลยนะ นี่ครับโอ้โห โอเค